ปกติใส่ยาสีฟันเยอะไหมขนาดนี้ปกติ
หนูไม่รู้มันก็แล้วแต่คนน่ะ ถ้าตามที่แบบเขาสอนกันมาเขาก็บอกว่าให้เม็ดถั่วเขียวอะไรเงี้ยแต่แบบถั่วเขียวแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
จะแค่คิดว่าเปิดปุ๊บพอมันสั่นอะยาสีฟันมันจะตกป่ะ
เอ้ยปะตกเด้อเอาแม่
แบบเพราะมันแข็งไปป่ะความรู้สึกมันไม่ชอบแปรงขนแปรงแข็งอะ
ข้าวคุณพ่อพ่อขัง
หรอ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ Review Ventures วันนี้ทาง realme ส่งของมาให้เราได้ลองเล่นทดลองใช้กันหลายชิ้นนะครับแต่ว่า ทีมงานยกไปทั้งถุงแล้วนะครับเหลือให้ผมชิ้นเดียวคือแปรงสีฟันไฟฟ้าที่มีชื่อเต็มว่า realme m1 Sonic Electric Toothbrush นะครับชื่อยาวใช้ได้เลยเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องก็ ประมาณนี้ อันนี้คือแท่นชาร์จไร้สายอย่างที่เขาบอกนะครับก็คือ เอาตัว แปรงสีฟันเนี่ยตัว realme m1 เนี่ยเสียบเข้าไปบนแท่นนี้นะครับเพื่อชาร์จ อันนี้ก็เป็นหัวแปรงนะครับมีให้2แบบก็คือแบบ Sensitive แล้วก็แบบ Regular หรือเรียกง่ายๆแบบปกตินะ ก็คือสำหรับคนที่ชอบความนุ่ม Sensitive ก็ใช้ตัวนี้ ชอบแบบแข็งมาหน่อยก็ตัวนี้นะครับตัวด้ามแปรงเนี่ยต้องบอกว่ามันใหญ่เหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่หนักนะครับตรงเนี้ยถ้าเกิดดูดีๆเนี่ยจะมีตัวหนังสือบอกอยู่ว่าเป็นแบบ soft เป็น clean white polish ก็คือเป็นโหมดต่างๆนะครับตรงนี้ต้องลองเองว่าชอบแบบไหนนะ ผม assume ว่าคนทดลองของเราต้องชอบขนแปรงแบบ sensitive นะครับ
พ่อขัง
ก็ ตัวหัวแปรงเนี่ยเขามีที่ครอบให้ด้วย ปั๊บ สมมุติว่าเราแปรงฟัน โอ้โหนี่ไม่ใช่ว่ากล้องไม่โฟกัสนะแต่ว่ามันสั่นนะครับ ป่ะ นี่แบบ polish เนี่ยคือมีการแบบ มีกิมมิกด้วยอ่ะก่อนที่เราจะพูดเรื่องของสเปคนะครับเดี๋ยวเราไปลองทดลองใช้งานจริงดีกว่านะโดยผมจะให้คนที่ชอบแปรงฟันที่สุดในบ้านนี้ได้ลองทดลองใช้งานกันนะครับจะได้รู้ว่า feeling หรือความรู้สึกในการใช้งานแปรงสีฟันไฟฟ้าของ realme เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปดูกัน มาครับเดี๋ยวเราจะเอาแปรงสีฟัน realme m1 ไปให้พลอยใช้นะครับซึ่งพลอยเขาก็ standby รออยู่แล้วนะ
มาเลยเตรียมพร้อมรอใช้งาน
แต่จะบอกว่า แหมเอาแก้วสวยด้วย
จะบอกว่านี่คือยังไม่ได้แปรงฟันตั้งแต่เช้าทานอาหารเสร็จแล้วเพื่อไม่ใช่สกปรกนะคะปกติเป็นคนแปรงฟันตลอดแต่เขาเรียกว่าเพื่อเขาเรียกว่าไงนะความ เรียลของการใช้งานว่ามันคือพลอยมีปัญหา เรื่องซอกฟันตั้งแต่เด็กเนาะแล้วก็ฟันแตกข้างนี้ไอ้ข้างเนี้ยที่มีปัญหาเรื่องซอกฟันเพราะว่าตอนเด็กอะชอบเอาไม้จิ้มฟันอะมานั่งค้างไว้อย่างเงี้ย ไม่รู้ทำไมแต่มันเพลินผลปรากฏว่ามันทำให้ฟันมันเป็นช่องแล้วเรายังไม่สะดวกไป รักษากับทันตแพทย์นะคะเราก็เลยจำเป็นต้องหมั่นแปรงฟันบ่อยๆมันก็เลยทำให้ติดเป็นนิสัยว่าแบบกินเราก็ต้องแปรงฟันอะไรเงี้ย
อย่างที่บอกไปแล้วว่านี่คือคนที่ชอบแปรงฟันมากที่สุดคนหนึ่งบนโลกนะแล้วก็เราคือผมไม่ให้พอใช้ก่อนนะพอจะได้รู้สึกว่าเนี่ยมันคือ first impression ใช้ยังไงเป็นยังไงนะ
แท่งใหญ่กว่าที่คิดนะเนี่ย ว้าว วัตถุโอเคเลยชอบ แล้วก็อ๋อที่เขาจะมี text เล็กๆเอาไว้ให้เราดูว่าตรงนี้มันเป็นฟังก์ชันอะไรยังไง
ใช่แต่อันนั้นจริงๆพอตอนเปิดใช้อ่ะมันจะขึ้นเป็นแสงไฟจะดูง่ายขึ้น
อ๋อเหรอ
ลองเลย
โอ้อันนี้พลาสติกไม่กองแกงนะเนี่ย โอเคเลย
คิดว่าตัวพลาสติกเนี้ย พอเราเริ่มใช้งานจริงแล้วเราจะใส่ปิดไว้ไหมหรือว่าถอดเก็บ
ปิดจริงๆควรมีเพราะว่าพอเราเก็บแปรงสีฟันไว้ในห้องน้ำอะจริงๆเราก็ควรซื้อมาใช้นะไอ้พวกที่ครอบแปรงสีฟันแบบเนี้ยเพราะบางทีเราใช้ห้องน้ำใช่ไหมเราไม่รู้ว่าสิ่งสกปรกในห้องน้ำเนี่ยมันจะปนเปื้อนในแปรงสีฟันไหม
อ๋อที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วตามถ้าเอาตามทฤษฎีเลยเวลากดชักโครกกดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีพวกเชื้อโรคที่มันฟุ้งเต็มห้องใช่ไหมมาเกาะขนแปรง
ใช่หนูถึงได้ปิดเชื้อชักโครกตลอด
ฉะนั้นถ้าเกิดเราไปได้ก็ควรจะใส่ปิดไว้
ใช่
โอเคมาลองเปิดใช้งานให้โดนจดเลยไม่สอนด้วย
อ่ะ เรานะจากสัญชาตญาณมันก็ต้องเป็นปุ่มนี้อยู่แล้วไหม มันสั่นแรงๆนะ อ๋อมีโหมด soft โหมด clean โหมด white แล้วก็ polish ต้องถามผู้เชี่ยวชาญว่าสี่โหมดเนี้ยมันต่างกันยังไง
จำไม่ได้ <laughs> ก็จำไม่ได้จริงๆ
หนูขอแกะยาสีฟันอันใหม่ อันนี้นะคะเป็นอีกสูตรที่พลอยกับพี่แบกชอบเป็นสูตร charcoal เคยซื้อแพ็คเล็กมาแล้วชอบแล้วมันเพิ่งหมดไปก็เลยซื้ออันใหญ่มา มันเนื้อโอเค
ปกติใส่ยาสีฟันเยอะไหมขนาดนี้ปกติ
หนูไม่รู้มันก็แล้วแต่คนน่ะถ้าตามที่แบบพวกเขาสอนกันมาเขาก็บอกว่าให้เม็ดถั่วเขียวอะไรเงี้ยแต่แบบถั่วเขียวแต่ละคนมันไม่เท่ากันหรอกปะ
ถั่วบ้านเราใหญ่
ก็หนูอยากได้ถั่วเขียวแบบเนี้ยเรื่องของหนู
ลุย
อ่ะจุ่มน้ำนิดนึง
เหมือนตอนเด็กเราจุ่มอย่างนี้
เพื่อการแสดงมันก็ต้องจุ่มในนี้แต่จริงๆคือฉันทำยังไงรู้ไหมฉันเปิดอย่างนี้แล้วก็ แบบทุกคนทำนั่นแหละ
ให้ลองเองจะได้รู้ว่าแบบกดปุ๊บ จะแค่คิดว่ากดปุ๊บพอมันสั่นอะยาสีฟันมันจะตกป่ะ
เอาหมดแรกก่อนแล้วกัน เอ้ยปะตกเด้อเอาแม่อะ อ๋อ อืมมันหมดคลีนนะคะ หมดคลีนอ่ะจะสั่นค่อนข้างแรง
อืม
คือถ้าใครที่ ฟันแบบมีอาการเสียวฟันหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องให้ระวังว่ามันจะโด
โดนเหงือกเหรอหรือโดนอะไร
นฟันเลยแหละ แล้วก็หมดไว้อะ เหมือนทุกอย่างมันแรงขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะ ลองหมดโคลิช
โพลิชเนี่ยถ้าเกิดดูตรงข้อขนแปรงอ่ะมันสั่นแบบสั่นจริงจังเลยอ่ะ <laughs> สนุกกว่าฟังเสียง
เออเสียงมันเหมือนแบบ
ถ้าเราถืออยู่กับที่อ่ะเราไม่ขยับแปรงอ่ะมันจะช่วยขัดเฉพาะซี่นั้นปะ
เออ รู้สึกเหมือนกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างบนฟันอะ แปรงตามปกติ
จริงๆขนแปรงอ่ะเขามีให้เปลี่ยนได้อีกแบบหนึ่งนะในกล่องเลยอ่ะอันนี้เป็นแบบ sensitive ซึ่งก็คือแบบนุ่มแหละกับอีกอันนึงเป็นแบบ regular คือแบบปกติ
จะว่าไงดี ลิปสติกไม่ลบเลย
ทำไมอ่ะ
Chanel Rouge Allure <laughs> ปกติพลอยไม่เคยใช้เป็นแปรงไฟฟ้าตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวแรกเลยที่ได้ลองใช้ก็ อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ชินมากกว่าแต่ถามว่ามันแบบแรงสั่นอะไรอย่างเงี้ยมันให้ความรู้สึกที่ดีไหมโอเคนะ แต่ส่วนตัว ยังชินกับการแบบใช้แปรง
แมนนวลเองใช่ไหม
แมนนวลมากกว่าอะไรเงี้ยมันช่วยอยู่
จริงๆถ้าเกิดเอาตามสเปคเนี่ยนะตัวขนแปรงเนี่ยเขาก็มีคุณสมบัติพิเศษนะมันเป็นขนแปรงดูปองซึ่งมันเขาบอกว่ามันจะฆ่าเชื้อ 99.99% มี อะไรแล้วที่มันพิเศษคือตัวขนแปรงนี่เสียเงินเอามาดูดิเดี๋ยวจะบอก เขาบอกว่าตัวขนแปรงเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนสีถ้าเกิดใช้ไปถึงจุดหนึ่งอ่ะถ้าเกิดมันเก่าแล้วอ่ะสีมันจางลงให้รู้ว่าต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว ตามคุณสมบัติเขาอ่ะเขาบอกว่าตัวขนแปรงมันจะมีความโค้งมนด้วย ทำให้มันไม่เจ็บ
แต่มันเบาจริงมันความให้ความรู้สึกที่ soft มากกับฟันแต่ว่ามันจะไม่ soft ก็ตรงที่ไอ้ตรงด้านหลังอันเนี้ยเวลามันไปกระแทกหรือไปชนกับฟัน ส่วนอื่นอะมันจะรู้สึกอะเหมือนมีก่อสร้างอยู่บนฟันอะ
อ๋อ ก็คือไอ้ฝั่งด้านนี้เวลาที่มันไปชนฟันหรือผนังปากใช่ไหมมันก็จะรู้สึกว่าสั่นๆมันก็จะแบบไม่ชินว่างั้นเถอะแต่จริงตัวเนี้ยไอ้นี่พูดเหมือนเตรียมสคริปต์มาเลยเนาะแต่จริงไม่ได้เตรียมจะบอกว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าเขาออกแบบมาให้มันมีความบางอยู่ที่ประมาณ
ทำไมอ่ะ
3.5 มิลมั้งเพราะว่าเขาต้องการให้มันสามารถซอกซอนเข้าไปในปากได้ลึกกว่าปกติ
อ๋อแต่เข้าไปลึกจริงมันเป็นเล็กมากถ้าเทียบกับขนาดปกติที่ใช้ใช่
แปรงทั่วๆไปใช่ไหม อ่า เพราะอย่างส่วนตัวเวลาแบบใช้แปรงอ่ะแบบชอบใช้แปรงสีฟันเด็กเพราะว่าหัวแปรงมันเล็กแล้วเวลามันเข้ามันแปรงสะดวกไง
จริงๆหนูก็ใช้แปรงสีฟันเด็กนะรูปมินเนี่ยนแต่ว่าเพิ่งเปลี่ยน
อ่า ก่อนจะจบจะบอกว่าอย่างนี้ด้วยไอตัวนี้เนี่ย เวลาชาร์จอ่ะเขาชาร์จไร้สายนะคือเขาเอาเนี้ยวางไว้บนแท่น
อื ม
แล้วก็ชาร์จให้เลย แล้วก็ชาร์จครั้งหนึ่งก็อยู่ได้หลายเดือนนะ
ว้าว เอ้ยเขาบอกว่าอยู่ได้90 วัน90 วันก็2 เดือน
3 90อะไร2 เดือน มือถืออะที่เวลากันน้ำเขาจะมี IPX5 IPX อะไรอย่างเงี้ย IP 5 7 IP อะไรประมาณเนี้ยซึ่งอันนี้น่ะมันคือ IPX7 ถ้าเอาง่ายๆก็คือกันน้ำได้แหละเพราะว่ามันคือแปรงสีฟันมันต้องใช้กับน้ำมันก็เลยต้องกันน้ำได้
อืม
หลักๆมันคือแค่นั้นที่ว่ามันสั่นสะเทือนแล้วเยอะเนี่ยถ้าเอาตามสเปคนะมันเป็นความถี่ที่สั่น 34,000 ครั้งต่อนาทีถ้าหารออกมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ560 ครั้งต่อวินาทีมันก็เลยรู้สึกเหมือนว่ามีรถก่อสร้างอยู่ในปากกันแหละ
สำหรับคนที่ฟันมีร่องหรือมีเศษอาหารน่ะ ตอนนี้เท่าที่ใช้รู้สึกว่ามันไม่ได้พาเศษอาหารออกมาแต่ถ้าฟันคุณปกติมันสะอาดนึกออกไหมเข้าใจใช่ปะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าฟันแบบคุณมีเศษอาหารมีซอกฟันหรือว่าต้องใช้เนื้อแปรงที่ แข็งกว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เป็นปกติ
หัวแปรงแบบนึงถูกไหมหรือว่าหมายถึงว่าแมนนวลมีเดี๋ยวเอาให้ดู
มีเหรอ แมนนวล
เดี๋ยวให้เอมี่แกะก็ได้อะดันออกมาจริงๆเราแกะแล้วแหละแต่ว่าดันออกมาระวังตกนะ
อ๋อฝั่งไหนวะ
ดึงมาเลยระวังตกระวังตก
ก็บอกลองตกแล้วเป็นฝั่งไหนล่ะ
อาจจะเก็บไป นี่
อืม
เห็นไหมเขาจะมีหัวแปรง
อันนี้คืออะไร
อันนี้จริงๆมันคือฝาไอ้นี่พลอยลองดึงหัวดึงมันออกมาเลยดึงหัวมาเลยเนี่ย
แป๊บนึง
ดึงหัวมันออกมาเลย
นี่เหรอ
ใช่เห็นว่า
อ๋
คือจริงๆตัวนั้นอ่ะเขาเอาไว้ถอดเปลี่ยนได้เวลาหมดอายุแล้วหรือว่าใช้จนขนแปรงมันเยินแล้ว
อ
แล้วเนี่ยคือเก็บ เผื่อจะพกพาเดินทาง
โอเค
ทีนี้หัวแปรงที่บอกไงมันมีเซนซิทีฟใช่ไหมกับอันนี้เนี่ย อันนี้คือจะลองเหรอ
ลองสิ
ได้ตามสะดวก
ไม่ลองได้ไงล่ะ
วางนี้เดี๋ยวเปียกหรอก
เออเนาะ อันเล็กหายไปไหนแล้วอ่ะ
อันไหน
อ๋ออยู่นี่ ปึ๊บ
ก็
อ้าว
<laughs> จับอันนี้สิ
<laughs> เหมือนเล่นมุกเลยนะ มันก็ไม่ได้ใหญ่กว่ากันมากเลย
ความใหญ่ไม่ต่างพอมาต่างที่ตัวขนแปรงมันคนละแบบ
อ๋อ โอเคขนแปรงอ๋อใช่อันนี้แข็งยังเห็นได้ชัด งั้นลอง
ปกติชอบแปรงที่มันแข็งหรือนุ่มเอาอันนี้มาก่อนเดี๋ยวพลอยทำมันเย็น
มันแล้วแต่ว่าเราใช้ด้วยวัตถุประสงค์ไหน ถ้า แบบเหมือนไม่ได้เอาสะอาดมากอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้แบบนุ่มแต่ถ้าเกิดว่าเอาแบบ ให้มันสะอาดหน่อยก็เป็นขนแปรงแข็ง
สร้างภาพกันอีกรอบ
ฟอกฟอกฟอก
ตอนมาอยู่อนุบาลอะสมัยเรียนอยู่ที่แบบ
เปิดแล้วนะ
โรงเรียนที่บุรีรัมย์โรงเรียนมาลีอ้าวตกหมดแล้ว
นี่โหมด soft
<laughs> นี่นะครับคือการเปิดสั่นก่อน แสดงว่าการใช้ที่ควรเนี่ยก็คือการที่ว่าบีบยาสีฟันแล้วเอาเข้าปากแล้วแล้วค่อยกดเปิดแต่ดีที่สุด
อุ้ย อ๋อ
แบบเพราะมันแข็งไปป่ะความรู้สึกมันไม่ชอบแปรงขนแปรงแข็งอะ
ข้าวของพ่อของพ่อขัง
หรอ
หน้าสั่น
ไม่แต่ความรู้สึกแบบนะถ้าเราวางไว้กับที่อ่ะอยู่กับฟันซี่นั้นเลยที่เราอยากเน้นๆอ่ะมันน่าจะช่วยขัดได้ดีนะเพราะว่าถ้าเป็นการแปรงปกติมันต้องโยกซ้ายขวาขึ้นลงอะไรใช่ป่ะมันทำให้เราแบบเน้นที่ฟันซี่นั้นไม่ค่อยได้
พี่แม็กการสั่นแบบนี้กับการ อะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกันนะ
อืม
ขนเนี้ยเศษอาหารออก
อืมขนแบบไอตัว เลโกล่าใช่ไหมธรรมดาอย่างเงี้ยอ๋อคือมันแข็งพอที่จะไปดัน ตามซอกฟัน
อืม
แสดงว่าพอชอบอันนี้เหมาะกับอันนี้มากกว่า แต่ส่วนตัวแบบชอบขนแปรงแบบนิ่มแบบรู้สึกมันไม่เจ็บ เอ้ยอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าเราก็ใช้สองคนหรือหลายๆคนก็ได้นะก็คือซื้อแค่แปรงแค่ด้ามเดียวแต่ว่ามีหัวแปรงหลายอัน
ที่พลอยใช้อ่ะเหมือนมันมีเลือดปนออกมานิดนึงที่จะบอกก็คืออาจจะควบคุมเองยากหมายถึงว่ามันอาจจะผิดที่แบบพลอยเป็นคนควบคุมอันนี้ไม่ดีเองเพราะว่าเป็นการใช้ครั้งที่สองจากเมื่อกี้
ก็คือครั้งแรกเป็นแบบตัวขนแปรงแบบนุ่ม
อือฮึ
ครั้งที่สองคือแบบแข็ง
ใช่
แล้วอาจจะแบบยังไม่ชินว่างั้นเถอะ
มีตัวเนี้ยคู่กับแปรงปกติก็ดีนะ
อืม
เพราะว่ามันช่วยคนสำหรับหนูนะหนูมองว่ามันช่วยกันคนละแบบ
เข้าใจ
เวลิปเริ่มลอกแล้วอะ
อื
แต่ถือว่าทนน้ำทนอะไรพอสมควรนะตัวเนี้ย
ม จริงๆผมตั้งใจว่าจะเล่าสเปคต่อทีหลังนะแต่ว่ามันจบไปตั้งแต่ตอนที่ว่าคุยกับพลอยเมื่อกี้แล้วแหละตอนที่ว่าใช้งานจริงนะที่เหลือมันเป็นสเปคที่เชิงที่เข้าจ๋าๆซึ่งไม่จำเป็นต้องรู้อ่ะ ที่เราต้องรู้ก็คือว่าตัวเนี้ยชาร์จทีนึงเนี่ยก็อยู่ได้ประมาณ3เดือนหรือถ้าเกิดชาร์จตามสเปคนะ5นาทีใช้ได้2วันนะครับแล้วก็ราคาเต็มอยู่ที่ 1,499 บาทโปรโมชั่นก็แล้วแต่เวลาเลยนะที่เหลือก็อย่างที่พลอยบอกไปแล้วว่าความรู้สึกในการแปรงก็จะมีต้องเรียกอะไร ต้องมีการปรับตัว
อือฮึ
คือบางคนใช้ครั้งแรกก็อาจจะไม่ชิน
บางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบมันแรงไปมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องรอให้ชินคิดว่าถ้าชินก็ใช้อย่างเกิดประโยชน์ได้เหมือนกัน
แค่นี้ก่อนนะครับประมาณนี้แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
<laughs>
ไปไม่เป็นเลยโอเค